ผมราชันบันทิตานุกูลกรรมการผู้จัดการบริษัท RegentHome Car จำกัดขอต้อนรับทุกท่านสู่โชว์รูม RegentHome Car
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพทนะคะ และ Regent Home Car อีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแนะนำรถเข้ามาใหม่ค่ะ รถที่แพทจะมาแนะนำเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ก็เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ สนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนกันได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ inbox หรือปรึกษาเคสได้เลยนะคะ ออกได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ฟรีแลนซ์นะคะ รับจ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าราชการเอ่ยรับเหมาเอ่ยนะคะ ก็สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ